เอาใหม่นะ แย่แล้วแม่ริ พ่อแม่มีหนังสือมาดักคอไม่ฉันออกแนวหน้า
ท่านวิตกเกินไปหรือเปล่า ยังไม่มีวี่แววว่าทัพสยามจะบุกอินโดจีนเลย
แต่พ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ท่านอาจจะรู้อะไรดีๆ
ถ้าถามฉัน ฉันว่าจะยังไม่มีการประกาศสงคราม
ทำไมอ่ะ
ยุวชนนายทหาร ยุวชนนายสิบ ยุวชนทหาร ยังฝึกได้ไม่เท่าไหร่ ขืนรบก็เท่ากับส่งเยาวชนสยามไปให้พวกนั้นยิงตาย แถมดินแดนที่สยามจะทวงคืนก็พลอยชวด
มันไม่แน่ เราอยู่ข้างนอกเนี่ยจะรู้นโยบายรัฐบาลได้ยังไง
เธออย่าลืมว่าเจ้าคุณพ่อฉันสัมผัสข่าววงในลึกมาก คิดจะเถียงนะให้รู้เขารู้เรามั่ง
งั้นเชื่อเธอก็ได้
แล้วพ่อเธอก็ต้องรู้เหมือนที่เจ้าคุณพ่อฉันรู้ แต่ที่ท่านมีหนังสือมาดักคอฉันว่าเธอต้องแสดงอะไรให้ท่านเห็นว่าเธอออกแนวหน้าแน่
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
เทคค่ะ ผิด แต่ที่ท่านมีหนังสือมาดักคอฉัน เทคค่ะ แต่ที่ท่านมีหนังสือมาดักคอ ฉันว่าเธอต้องแสดงอะไรให้ท่านเห็นว่าเธอออกแนวหน้าแน่
ฉันไม่ได้แสดงอะไรเลยนะและไม่ทำอะไรเลยด้วย พ่อคิดไปเอง ทำยังไงที่